ถ้าคุณรู้จักนักเตะในตำนานคนนี้ คุณไม่เด็กแล้วนะ สุภัทรรุ่งรัศมีคือกองหน้าไทยแท้วัยเพียง สิบห้า ปี ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Championship Manager หรือ ซี เอ็ม ภาค สองพันสาม ถึง สองพันสี่ กับสโมสรพอร์ตสมัธทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณขณะนั้น นักเตะคนแรก ๆ เลยที่ไม่ว่าคุณจะเล่นทีมอะไร ก็ต้องซื้อเขาเข้ามาอยู่ในทีม เพราะอายุน้อยปั้นง่ายที่สำคัญค่าพลังโคตรโหดว่าถ้าปั้นดีๆเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในภาคนั้นเลยก็ว่าได้ และถึงแม้ว่าจะเก่งขนาดนี้แต่ในโลกแห่งความจริงกลับไม่ปรากฏชื่อของสุภัทรในสารระบบฟุตบอลอาชีพและฟุตบอลไทยเลยแม้แต่น้อย หลายคนเชื่อว่าสุภัทรรุ่งรัศมีคือนักเตะที่ถูกสร้างมาเฉพาะในเกม ซี เอ็ม เท่านั้น จนเวลาผ่านไปเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ เว็บไซต์ Sport Bible ได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ของสุภัทรรุ่งรัศมีเป็นครั้งแรก รวมถึงสตาฟโค้ชของพอร์ตสมัธในขณะนั้นด้วย สุภัทรหรือดอยเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วย้ายไปอยู่อังกฤษตั้งแต่เด็ก เข้าทดสอบฝีเท้ากับทีมพอร์ตสมัธตั้งแต่อายุ สิบ ขวบและสามารถโชว์ฟอร์มในช่วงทดสอบฝีเท้าได้อย่างน่ามหัศจรรย์โดยยิงคนเดียวไปถึง เจ็ด ประตู แถมยังมีครบเลยทั้งความแข็งแกร่งความเร็วชนิดหาตัวจับยากจนทีมโค้ชของพอร์ตสมัธนี่ต้องรีบจับเซ็นสัญญาทันที ในปีแรกนั้นสุภัทรยิงให้กับทีมเยาวชนของพอร์ตสมัธไปกว่า สามสิบ ประตู จนได้รับฉายาโรโบคอปแห่งไทยแลนด์ว่านาทีนั้นบอลต่อบอลไม่มีใครเอาสุภัทรลงด้วยเหตุนี้ทำให้ผู้สร้างเกม ซี เอ็ม นั้นมั่นใจว่าสุภัทรในวัย สิบห้า ปี ต้องกลายเป็นนักเตะที่โคตรเก่งในอนาคตได้อย่างแน่นอนถ้าพลังเลยสูงปรี๊ดอย่างที่เห็น แต่สิ่งที่สร้างความมึนงงให้กับเกมเมอร์ชาวไทยทุกคนก็คือจากฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ สุภัทรก็ไม่ปรากฏตัวในเกม ซี เอ็ม อีกเลยหายไปเฉยๆโดยเขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเขาแค่ไม่อยากเล่นฟุตบอลแล้ว และไม่อยากพูดถึงมันอีก เท่าที่บอกได้ก็คือเขาออกจากทีมตอนอายุ สิบหก ปี เนื่องจากพ่อแม่แยกทางกัน ไม่มีใครไปรับไปส่งตอนซ้อม รวมถึงยังมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าที่เรื้อรังอีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของกองหน้าสัญชาติไทย ที่แม้เขาจะไม่สามารถประสบความสำเร็จในโลกแห่งความเป็นจริงได้แต่ในโลกของ ซี เอ็ม เขายังเป็น wonderkid ในตำนานของพวกเราเสมอ สุภัทรรุ่งรัศมี นับถือนับถือ